ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับพามาดูนะครับ นาข้าวแปลงนี้นะครับก่อนตัด นะครับแล้วก็ตัดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยก็มาเปรียบเทียบให้ดูอันนี้คือตัดยังไม่เสร็จนะครับเนาะเพื่อ ตัดไปเมื่อสองวันก่อนนะครับแปลงโน้นก็คือเริ่มยาวแล้วนะครับประมาณสองนิ้วแล้วนะครับแล้วก็ ตัดไปเมื่อวานนะครับตอนเย็นนะครับโซนเนี้ยเนี่ยตามขอบเนี่ย นะครับตอนเย็นตัดไปเมื่อวานนะครับเย็นเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยว จะมาตัด ต่อในในตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูแล้วก็มาเปรียบเทียบให้ดูว่าข้าวก่อนตัดนะครับมันมีหญ้าเยอะขนาดไหนและมีหญ้าชนิดไหนบ้างนะครับแล้วก็หลังตัดนะครับ ปริมาณหญ้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วข้าวมันจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะครับแปลงนี้ก็คือเป็น ข้าวเหนียวนะครับเป็นข้าวเหนียวดอเนาะนะครับหว่านตั้งแต่ ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับเนาะอายุข้าวก็สองเดือนกว่าแล้วนะครับในขณะที่หญ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าแปลงนี้ก็คือปลูกข้าวโพดนะครับเนาะผมปลูกข้าวโพด นะครับหลังจากปลูกข้าวโพดเสร็จก็ ก็ไม่ได้ ไถกบต่อข้าวโพดไว้ทำให้หญ้าค่อนข้างเยอะแล้วก็ หญ้าค่อนข้างออกดอกแล้วนะครับหลังจากที่มาไถนะครับเนาะหลังจากที่หญ้าแก่แล้วแล้วก็มาไถค่อยมาไถกลบก่อนที่จะหว่านข้าวนะครับทำให้ ปริมาณหญ้าเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ นะครับเนาะเนื่องจากว่าข้าว นะครับที่หว่านเนี่ยมันเป็นข้าวดอแล้วก็ช่วงที่หว่านก็คือมันไม่มีน้ำเลยแต่ว่าฝนตกนะครับฝนตกตลอดนะครับในช่วงต้นเดือนพฤษภาแต่ว่ามันไม่มีน้ำขังทำให้ หญ้าแล้วก็ข้าวนี้เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับประกอบกับอย่างที่ผมว่าก็คือปลูกข้าวโพดนะครับหลังจากปลูกข้าวโพดก็ไม่ได้ไถกลบตอข้าวโพดไว้ทำให้พวกหญ้านะครับโดยเฉพาะพวกหญ้าตีนกาอะไรพวกนี้มันมันออกดอกนะครับพอมาไถ นะครับไถตากดินเตรียมหว่านข้าวมันก็ทำให้หญ้าค่อนข้างเยอะเนาะนะครับเดี๋ยวมาเรามาดูนะครับว่า หญ้านะครับที่เกิดขึ้นในแปลงนานะครับมันมีหญ้าชนิดไหนบ้างนะครับแล้วมันออกดอก เกือบทั้งหมดแล้วนะครับเนาะส่วนมากที่เห็นนะครับก็จะเป็นพวก ผือนาหรือกกนานะครับเนี่ย นะดอกออกสีน้ำตาลแล้วนะครับค่อนข้าง แก่แล้วนะครับดอกพวกนี้นะครับในขณะที่มาดูพวกหญ้าตีนกาพวกนี้ก็คือเห็นไหมเขาร่วงหมดแล้วนะครับเนี่ย นะฮะ เมล็ดเขาร่วงหมดแล้วนะครับตัดไปมันก็ตายแค่ต้นแต่ว่าเมล็ดมันร่วงลงไปในในดินในพื้นแล้วนะครับเนาะถ้าเมล็ดมันยังไม่ร่วงถ้าเมล็ดไม่แก่เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย นะครับโอ้เหนียวมากเนี่ยนี่ฮะก็ยังเขียวอยู่เนาะหลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย แล้วก็ร่วงนะครับก็เหลือแค่ ก้าน ดอกเขานะครับอันนี้คือ ดอกเขาร่วงหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีพวก หญ้าขี้อ้นพวกนี้นะครับเนี่ย นะฮะขี้อ้นหรือขัดแดงนะครับ ก็จะค่อนข้างเยอะแต่ว่าตีนกานี้จะเยอะมากแล้วก็หญ้า ผือนาหรือกกนานี้จะค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษเห็นไหมเนี่ย ในขณะที่ข้าวนะครับเนี่ยข้าวก็มีนะครับเนี่ยเวลาเราแหวกดูเนี่ยเห็นไหมก็มีต้นข้าวนะครับ เนาะแปลงนี้ค่อนข้างหว่านห่างนิดนึงนะครับประมาณสิบแปดกิโลกรัมต่อไร่เพราะว่าเป็นข้าวดอกก็คือได้ ได้พันธุ์ข้าวปลูกมามาไม่เยอะนะครับเนาะได้มากระสอบเดียวนะครับก็ต้องหว่านในพื้นที่ เกือบสองไร่นะครับเนาะหว่านพื้นที่เกือบสองไร่ในขณะที่ข้าวได้มากระสอบเดียวก็ประมาณ สามสิบกิโลเองนะครับสามสิบกว่าเนาะ นะครับสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบหกกิโลนะครับก็คือเต็มกระสอบหัวอาหารหมูก็จะเยอะหน่อยนะครับเนาะน้ำหนักก็จะประมาณสามสิบกว่ากิโลเนาะ นะครับแต่เวลามาหว่านในพื้นที่สองไร่เนี่ยก็ทำให้มันมันห่างเกินไปนะครับหญ้าก็เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังมี ต้นข้าวอยู่เนาะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขอแค่มีต้นข้าวนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยตัด นะครับแต่ปัญหาตอนนี้นะครับที่เกิดขึ้นก็คือ ดอกหญ้ามันแก่แล้วแล้วก็มันร่วงแล้วนะครับบางส่วนในขณะที่พวกหญ้าผือดอกมันก็แก่แล้วเมล็ดเขาแก่ทั้งหมดแล้วครับหญ้าพวกนี้ถ้าตัดไปนะครับเมล็ดก็จะไปสะสมในแปลงนานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า หลังจากทำนาเสร็จผมก็จะไถกลบนะครับไถกลบ ให้ให้เมล็ดหญ้ามันขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยไถปลูกข้าวโพดนะครับเนาะหลังจากไถปลูกปลูกข้าวโพดเสร็จ นะครับก็คงต้องไถ กลบหลังจากที่ปลูกข้าวโพดเสร็จเลยก็แปลงนี้ก็ปลูกข้าวโพด ประมาณ เดือนพฤศจิกาเนาะเพราะว่าเกี่ยวข้าวประมาณเดือนตุลานะครับประมาณเดือนพฤศจิกาก็จะเริ่มปลูกข้าวโพดก็จะไปเก็บผลผลิตประมาณมกรานะครับไปปลายมกราก็ ก็กุมภาก็จะเริ่มก็จะไถกลบ ต่อข้าวโพดไว้ทั้งหมดแล้วก็รอฝนนะครับรอฝนช่วงช่วงเดือนมีนาเมษานะครับเนาะถ้าฝนตกช่วงนั้นก็เมล็ดหญ้าก็จะขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไถอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการ ควบคุมหญ้าในการทำนาของปีต่อๆไปเนาะอันนี้คือโจทย์ที่ที่ต้องที่ต้องคิดต่อนะครับแต่ว่าปีนี้ก็ไม่เป็นไรในเมื่อหญ้ามันขึ้นแล้วเราก็ก็กำจัดไปเพราะว่าเนี่ย ก็ทั้งหว่านนะครับก็มีหลายแปลงเนาะนะครับก็อาจจะจะตัดยังไม่ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะเริ่มตัดรุ่นนี้รุ่นแรก นะครับมาดูข้าวที่ตัดไปแล้วนะครับเมื่อวานเนาะนะครับเนี่ยตัดช่วงเย็นไปเมื่อวานนะครับเย็นเมื่อวานแล้วคราวนี้มาดูครับ เศษใบข้าวนะครับเศษใบข้าวเขาจะ โดนสับแล้วก็ย่อยสลายเพราะว่าใบมีดที่ผมใช้ก็คือยาวยี่สิบสองนิ้วนะครับเนี่ย นะดูครับใบข้าวเขาจะย่อยสลาย นะครับต่อชิ้นนี่ก็ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับเห็นไหมก็ปกคลุมผิวน้ำไว้นะครับทั้งใบข้าวทั้งหญ้าก็จะโดนโดนตัดทั้งหมดนะครับตัดที่ต้นข้าวนะครับอันนี้เป็นข้าวดอเนาะนะครับเป็นข้าวดอ นะครับ มาดูใบข้าวหรือต้นต้นข้าวที่โดนตัดเห็นไหมตอนนี้ยาวขึ้นมาประมาณอ่าเกือบเกือบสองนิ้วแล้วนะครับเนี่ย นะผ่านไปแค่แปดชั่วโมงเองนะครับตัวนี้ก็ยาวเกือบสองนิ้วแล้ว นะครับนี่แปลงนี้ก็จะคุมอันนี้ก็คือตัดตอนเย็นเมื่อวานนะครับ เนาะ เนี่ยแล้วมาดูแปลงนี้ก็คือตัดในช่วงเช้านะครับ ในช่วงเช้าตัวโน้นเห็นไหมสีเขาจะเปลี่ยนกันอยู่ตอนนั้นก็ตัดในช่วงเช้าตัวนี้ตัดก่อนหน้านี้อีกหนึ่งวันนะครับก็เป็นตัวนี้ก็ครบสองวันแล้วนะครับเนี่ยสองวันมาดูต้นข้าวนะครับเนี่ยต้นข้าวเขาจะเริ่มเนี่ยดูครับสูงขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับประมาณ เกือบสิบเซนแล้วนะครับประมาณสิบเซนแล้วเห็นไหมครับเนี่ยในขณะที่ใบข้าวก็จะเริ่มเหลืองนะครับเศษใบข้าวเศษหญ้าเศษวัชพืชก็จะเริ่มเหลืองเดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ วันเขาจะเริ่มเริ่มเหี่ยวแล้วก็เริ่มจม นะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะเริ่มเริ่มเน่า นะครับสองสัปดาห์ก็จะเน่าสมบูรณ์นะครับใบข้าวก็จะเน่าแล้วก็เป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีเนาะ นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ นะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยก็คือมาเลือกตัดก่อน นะครับเพราะว่าเราปลูกข้าวโพดก็ อันนี้มันเป็นข้าวเตี้ยนะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวพันเตี้ยเป็นข้าวดอก็ ใบข้าวก็ยังยังงามอยู่นะครับก่อนก่อนก่อนที่หญ้าพวกนี้จะออกดอก ก่อนหญ้าออกดอกนี้มันจะเลียวเห็นพวก ต้นหญ้ากับต้นข้าวมันจะค่อนข้างเสมอกันเนาะนะครับใบข้าวก็จะหนาก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับก็ รอดูก่อนเนาะนะครับเอาไว้ตัดข้าวไปสักพักนะครับถ้าจะใส่ก็คือใส่หลังจากตัดข้าวไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าถ้าเราหว่านหลังจากตัดปุ๊บนะครับใบข้าวมันจะลอยแบบนี้เวลาเราหว่านปุ๋ยปุ๋ยก็จะเกาะตามตามใบข้าวพวกนี้นะครับมันก็อาจจะระเหยไปบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับเพราะนั้นก็รอให้ใบข้าวจมก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือแนะนำให้ หว่านปุ๋ยแล้วตัดนะครับเนาะมันจะจะได้ประโยชน์กว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครที่หว่านไม่ทันหรือข้าวงามอยู่แล้วก็อยากใส่หลังตัดก็ใส่ได้แต่ว่าแนะนำให้ใส่หลังจากที่ตัดข้าวไปแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับหรืออาจจะใส่ครั้งเดียวนะครับถ้าข้าวเรามันขึ้นมาแล้วงามมันก็รอใส่ ปุ๋ยรับรวงครั้งเดียวเลยก็คือก่อนข้าวตั้งท้องประมาณสามสิบวัน นะครับเห็นไหมอันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเนี่ยใครเห็นก็แบบ คือเขาเรียกไงคือคือหญ้ามันเยอะเนาะไม่รู้ว่าจะได้กินข้าวไหมแต่ก็ ก็มาตัดแล้วก็มาให้ดูว่าเนี่ยนะฮะมันขึ้นมาแล้วนะครับมันขึ้นมาค่อนข้างสูงอันนี้แปลงนาของ ของของน้านะครับเนาะแต่ว่าผมปลูกข้าวโพดแปลงนี้ นะครับ ปลูกข้าวโพดตรงนี้แล้วก็ มาทำนาตรงนี้นะครับ เนี่ย หญ้าจะค่อนข้างเยอะมากเนาะนะครับหลายคนก็อาจจะคนไหนที่ไม่เคยทำนาหวานไม่เคยเจอหญ้าก็จะรู้สึกแบบ แบบหดหู่เนาะนะครับหญ้ามาขึ้นเยอะ เยอะมากแบบไม่รู้ว่าจะได้ทานข้าวไหมนะไม่รู้ว่าผลผลิตจะดีไหมนะครับแต่ก็ลองตัดดูนะครับลองตัดดูแล้วก็พวกหญ้าพวกนี้ยังไงถ้าถ้ามันถ้าเราไม่ตัดนะครับมันออกดอกยังไงมันก็ตายอยู่แล้วนะครับแต่มันอาจจะพาข้าวล้มนะครับโดยเฉพาะพวกหญ้าผือเนี่ยนะครับถ้ามันแก่มากมันหนามากนะครับมันก็จะทำให้ ข้าวล้มไปด้วยนะครับเนาะ นะครับในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ตัดบางทีมันเมล็ดมันที่มันแก่มันก็หล่นไปสะสมในแปลงนามันก็จะงอกขึ้นในปีต่อไปแต่หลักๆก็คือเราต้องการกำจัด พวกหญ้าพวกนี้นะครับแล้วก็ต้องการปุ๋ยพืชสดนะครับในแปลงนาเนาะ นะครับเนี่ยอันนี้ก็พา เดินดูนะครับปกติปีที่แล้วก็ ก็ไม่ได้ทำนานะครับแปลงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างสูงไม่ค่อยมีน้ำแต่ว่า มันก็จะมามีในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับทำให้เนี่ยเวลาเราทำนาหวานเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องหญ้าค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดนาดำก็จะจะมีปัญหาเรื่องหญ้าน้อยหน่อยนะครับเนี่ย อันนี้ของผมก็เหลือไว้อยู่ แปลงหนึ่งก็คือไว้ปักดำเนาะ ดำทำเอาเอาพันธุ์ข้าว นะครับนี่ก็เหลือไว้อยู่ประมาณ ประมาณงานนะครับประมาณงานหนึ่งถึงสองงานเนาะเนี่ยตรงนี้ก็หว่านข้าวไว้อยู่หว่านกล้าไว้อยู่นะตกกล้าไว้ตรงโน้น นะครับก็ไว้ดำนะครับเนี่ยถ้าดำเนี่ยมันก็จะเริ่มมีน้ำแต่น้ำไม่เยอะเพราะมันค่อนข้างสูงเป็นนาดอนนะครับตรงนี้ นี่นะครับก็พามาดูนะครับแปลงนาแปลงนี้นะครับที่ มีหญ้าค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่หลังจากตัด หลังจากตัดไปแล้วนะครับใบข้าวก็ อีกสักพักก็จะเริ่มเน่าในขณะที่ต้นข้าวมันก็เริ่มสูงแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับมันยาวแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามนะครับเพราะว่ามันเป็นข้าวอายุสั้นเดี๋ยวผลผลิตเนี่ยเราจะได้เห็น ออกก่อนเพื่อนเลยล่ะนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกับข้าวเหนียวดอนะครับเป็นพันธุ์ข้าวเตี้ยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสพามาเดินดูนะครับแปลงนาแปลงนี้นะครับที่หญ้าค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัดข้าวไปแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง วันข้าวก็เริ่มงอกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูผลผลิตนะครับสำหรับท่านใดมีข้อสอบถามหรือข้อแลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องของการทำนาการตัดข้าวการใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ